การปล่อยวางคำนี้ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่ทำยาก ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้วิกฤตแบบนี้ด้วยช่วงนี้ถือว่าหนักกันทุกคนเลยทีเดียวก็ว่าได้เนาะขอยกตัวอย่างตัวเองเลย ก่อนที่ ปิ๊กจะไปเรียน permanent makeup คือสักทุกอย่าง เมื่อวัน2เดือนที่แล้วปิ๊กได้มีการ plan ชีวิตไว้หมดเลย เรามองเห็นโอกาสที่จะต้องรีบคว้าถึงขั้นขนาดต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อทำตามความฝันทำตามเป้าหมายที่เรา plan ไว้ เพียงเพราะในใจเราคิดว่าเฮ้ยรอไม่ได้ ถ้ารอแล้วคนอื่นคว้าโอกาสนี้ตัดหน้าไปหรอเราจะทำยังไง คุณรู้ไหมว่าบางสิ่งบางอย่างอะเรารอแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันจะทำให้เราเสียดายไปตลอดชีวิตเลย หลังจากเรียนจบมาปิ๊กสามารถคืนทุนได้ภายใน1เดือน คือค่าเรียนก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันเนาะ แต่ว่าปิ๊กมีฐานลูกค้าอยู่แล้ว เพราะว่าปิ๊กต่อขนตามาก่อน ซึ่งมันก็ต่อยอดกันไปได้ แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องมีการขยับขยาย ก็คือเหมือนกับว่าได้ทุนมาปุ๊บ เราก็ต้องมีการต่อยอดไปอยากใหญ่อยากโตอยากขยับขยายขึ้นให้ก้าวหน้าไปกว่านี้ การไปเช่าร้าน แต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา อยู่ๆฝันก็สลายอ่ะทุกคนว่าอีโควิดอี นะคะก็คือมันมาแบบเราไม่สามารถ control อะไรมันได้เลยอ่ะ เรากำลังสร้างบ้านก่ออิฐขึ้นมาได้สักประมาณคือเกินครึ่งไปแล้วอ่ะ แล้วอยู่ๆคืนนั้นเกิดมีพายุแบบฝนถล่มมาแล้ว ต้นไม้ใหญ่ล้มทับอิฐที่เรากำลังก่อไว้อ่ะซึ่งมันเฮ้ยแบบ ร้องไห้อ่ะ แล้วปัญหาที่1ปัญหาที่2ปัญหาที่3ก็ตามมา ถามว่าหนักไหม ก็หลายเติบอยู่ สิ่งเดียวที่ทำได้ณตอนนั้นนั่นก็คือการปล่อยวาง ดึงสติตัวเอง ใช้เวลาในการฝึกสมาธิ คิดวิธีการแก้ปัญหา เรียงลำดับความสำคัญ ค่อยๆแก้ ค่อยๆปลด ทีละอัน ทีละอัน ปิก้าพูดได้เต็มปากเลยว่าความทุกข์อ่ะมันอยู่กับเราได้ไม่นานจริงๆ มันหนักก็วางมันลง มันหนักจริงๆกับเหตุการณ์ที่บิ๊กเจอทุกสิ่งทุกอย่างมันถาโถมเข้ามา คุณรู้ไหม ว่าปิ๊กทำยังไง ปิ๊กตื่นเช้าขึ้นมาสวดมนต์สมาทานศีลทุกวัน คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็คือลองหาที่พึ่งสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันมาเป็นตัวยึดให้กับตัวเอง ปิ๊กอุทิศผลบุญ กุศลผลบุญที่ปิ๊กได้ทำมาให้หมดทุกคนน่ะ ลูกขออุทิศส่วนกุศลผลบุญที่ลูกได้กระทำในวันนี้ให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชเทพทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระแม่ทุกพระแม่แม่พระธรณีแม่พระคงคาคือทุกอย่างทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือปิ๊กอุทิศให้ท่านหมดเลยผลบุญที่ปิ๊กทำและตามด้วยการขอพร คุณเชื่อไหม ว่าหลังจากนั้น มันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นสำหรับปิ๊กจริงๆ อยู่ๆก็จะมีคนมาอยากต่อขนตา อยากสักคิ้วบ้าง อยากสักปากบ้าง พร้อมที่จะแบบโอนมัดจำเลย และไม่ว่าปิ๊กจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ทุกคนพร้อมจะช่วยปิ๊กด้วยความเต็มใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง แต่ท่านจะช่วยหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความเชื่อและก็คุณมีความดีสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาที่เล่าให้ฟังไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือมันเห็นผลจริงๆ อะไรที่มันเหนื่อยมันหนักก็แค่วางมันลง ทิ้งมันไป พยายามฝึกจิตใจตัวเองให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด แล้วปัญญามันจะค่อยๆเกิด มันจะค่อยๆเห็นทางออกทีละทางทีละทาง ลองดู